พ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ เป็นไซส์ความยาวขนาดพกพาแล้วก็ขนาดปากกานะครับ เล่มแรก ยาว 9 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบเขา 5 นิ้วครึ่งนะครับ เล่มนี้สวยมากเลยครับ ด้ามจับเขาทำมาจากขอไข่สระเอานะครับ แล้วก็ฝักไม้รัดอลูมิเนียมขาปิ่นโตครับผม ตรงกันนี่ก็เป็นอลูมิเนียมขาปิ่นโตเหมือนกันนะครับ เป็นทรงรูปร่างรูปแบบเรียวยาวครับ ทรงปลด เสมาเปลวเพลิงชัดเจนนะครับ ตะกรุด3ดอก เป็นมีตะกรุดทองเหลืองใหญ่1ดอกอีก2ดอกเล็กๆนี่เป็นทองแดงนะครับ สันหนามากด้วย สภาพดีมากเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีสั่นเลย เรียวๆยาวๆแต่ก็ไม่ได้ยาวจนเทอะทะอะไร ก็จัดอยู่ในขนาดพกพานะครับ ชื่นชอบสนใจก็ทักมา หรือไม่ก็รายละเอียดตามในเม้นต์นะครับ ต่อมาอันนี้จะ4นิ้วครึ่งนะครับ ใบเขาก็2นิ้วครึ่ง อันนี้จะเป็นทรงปลาหมออ้วนนะครับ ปลาหมอสั้นๆอ้วนๆป้อมๆ ด้ามไม้ฝักไม้รัดทองเหลืองที่กัน แล้วก็ฝักรัดหวายนะครับ เล่มนี้ก็สวยเหมือนกัน สองเล่มนี้ศิลปะจะแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ ก็คือตรงรูปร่างรูปทรงเขาเนี่ยต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ทั้งเรื่องขนาดความยาวนะครับ แต่สิ่งที่มีเหมือนกันเลยก็คือเสมาเปลวเพลิง แล้วก็มีการฝังตะกรุดนะครับ โดยเฉพาะเล่มนี้นี่ก็ตะกรุดมีถึง9ดอก เล่มนี้สวยแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ นี่ งดงามมากๆเลย เล็กกระทัดรัด พกใส่กระเป๋าเสื้อก็ได้ หรือจะใส่กระเป๋าสะพายก็ได้ พกติดตัวง่ายนะครับเล่มนี้ เก่าสวยชัดเจนมากเลยครับ ลวดลาย น่ารักนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชื่นชอบเล่มไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ รายละเอียดอยู่ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับ ในคอมเมนต์นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ขอบพระคุณมากครับ